อะไรหรือที่ฉันขาดไป บอกได้ไหมทำไมต้องทิ้งไป ไม่เข้าใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องชาวราศีตุลเปิดมาด้วยเพลงทิ้งของคุณอลิสมันนะ ทำไมล่ะ ก็อยากให้ชาวราศีตุลทิ้งความเครียดทิ้งความกังวลออกไปซะ เดือนนี้จะเป็น เรื่องดีๆเข้ามาหาคุณเยอะกว่าเรื่องไม่ดีนะคะ เรามาเริ่มกันที่ดาวตรีเทพทั้งสามที่กำลังย้าย เริ่มจากดาวราหูก่อนเลย เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องเดือนชาวราศีตุลเชิญฟังค่ะ ราหูเข้าภพปุตตะ คุณจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ คนโสดจะได้เจอคนรักใหม่ คุณจะได้ไปในที่ที่คุณไม่คุ้นเคยมาก่อน มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น อาจได้บุตรหลานเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตครอบครัว หรือใครอยากมีบุตรในช่วงนี้ก็มีได้เลย คุณจะอึดอัดคับข้องใจกับเพื่อนร่วมงาน ถูกเอาเปรียบ แม้นว่าเราจะไม่ยอม เขาก็จะเอา คุณจะถูกขโมยผลงานจากคนรอบข้าง หรือถูกเอาผลงานไปใช้โดยที่คุณไม่ยินยอม นะคะ ทำให้คุณเสียชื่อเสียง ผู้ใหญ่เข้าใจคุณผิด นะถ้าดาวตั้งรับไม่ดี จะกลายเป็นเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ถ้าดาวเราแข็งแรง คุณจะแก้ปัญหาและผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีความเจริญรุ่งเรือง แต่ก็จะได้มา เหมือน เหมือนแบบ ต้นร้ายปลายดีอ่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ราหูที่เขาจะให้คุณนะ ขอให้คุณอดทนไว้อย่าใจร้อน และให้นึกถึง เขาเรียกอะไรอ่ะ ตลอด สิบแปด เดือนเนี่ย ตลอด สิบแปด เดือนน่ะ ให้นึกถึงว่า ทำดีได้ดี มีที่ไหน ทำชั่วได้ดี มีถมไป เตือนใจไว้ นั่นแปลว่าอะไร หมายความว่า ถ้าในช่วงที่ดาวเราตั้งรับไม่ดี เราทำดีแทบตาย ผู้ใหญ่ก็มองไม่เห็น ไอ้คนทำเลวก็มองเห็น แต่คุณไม่ต้องกลัว มันแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนิดเดียวเองนะ วินาทีสุดท้ายเนี่ยนะ คุณจะลุกขึ้นมาสู้ แล้วไอ้ ไอ้ผู้ร้ายทั้งหลายก็จะแบบตายไปในบัดดลนะ ราหูจะทำให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังใหญ่โต อนาคตสดใส ช่วยให้คุณลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ การงานผู้ใหญ่จะเห็นฝีมือ นะ แต่คุณต้องไม่ติดอบายมุขไม่ฟุ่มเฟือย คุณจะได้ลาภมีลาภแบบไม่คาดคิด จาก อิทธิพลของดาวราหูในภพนี้ แต่ต้องระวังถ้าใครก็ตามที่มีดาวราหูในทักษาจรเป็นกาลีต้องระวัง อาจจะมีคู่ได้และการมีคู่เที่ยวนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องดี นะคะ ทีนี้มาเข้าที่ดาวเสาร์บ้าง เสาร์ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ย้ายเข้าภพอริมาจากภพพันธุ มีปัญหากับบ้านที่อยู่อาศัยย้ายที่อยู่ หรือไม่ได้อยู่ต่อ คนในครอบครัวมีปัญหาคุณจะผ่านไปได้แบบหืดขึ้นคอ ผู้ใหญ่ในครอบครัวอาจจะถึงอายุไข นะคะ สิงหาดาวเสาร์จะเดินย้อนกลับมาที่ภพปุตตะอีกครั้ง จะทำอะไรช่วงนี้ จะได้รับการ สนับสนุนเป็นอย่างดี เพราะจากกุมภาไปสองปีจะเจอกับเรื่องราวเป็นเหตุอุบัติเหตุ นะ ช่วงพฤษภาถึงกรกฎาบุตรบริวารลูกน้องจะดีมากสำหรับคุณ คุณจะเริ่มรู้สึกดีกับเขาด้วย คุณจะมีการวางแผนในการหาเงินเป็นอย่างดี รวยก็รวยเลยนะคะ เที่ยวนี้ระวังเรื่องชื่อเสียง สักนิดหนึ่ง เพราะว่าเสาอ่ะ เขามาแบบตรงๆ ร้ายเขาก็ร้ายตรงๆ สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับศัตรูคู่แข่งนะคะ เอ่อ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกับพ่อแม่ คุณอาจจะไปช่วยเหลือพ่อแม่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือคุณอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันกับพ่อแม่และครอบครัวก็ได้ ระวังการซื้อขายบ้านที่ดินมีปัญหามีตำหนิ ระวังเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นในบ้าน เน้นเกิดขึ้นในบ้านนะคะ ระวังคดีความเก่าๆจะกลับมา คุณต้องลดทิฐิลงแล้วคุณจะผ่านอุปสรรคชนะคดีไปได้ ทำบุญด้วยกระเบื้องหลังคาโบสถ์สวดมนต์บทพระเสาร์สิบจบนะคะ สวดทุกวันก่อนนอนได้ยิ่งดีจะบรรเทาความ โชคร้ายที่เสาจะดลบันดาลให้คาถาคือ ฟังนะคะ โสมานะกะริถาโท คุณท่องอย่างเงี้ยสวดมนต์นะโมตัสสะสามจบ แล้วก็ท่องบทนี้สิบจบ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับศัตรูคู่อาฆาตคุณจะพ้นภัยนะคะ ช่วงที่ดาวเสาร์ถอยหลัง รักเก่าๆจะกลับมาให้คุณ คุณต้องคิดหนัก คนโสดอาจเจอแม่ม่าย คนอายุมากกว่าคนต่างประเทศ คนมีเสน่ห์ มากระวัง พลั้งเผลอจะทำให้ดวงเสีย นะ สองมิถุนายน สองกรกฎาคมดาวศุกร์ย้ายเข้าภพปัตตานีโดยเฉพาะคนที่เกิดวันศุกร์นะ ต้องระวัง ระวังคำพูด คนจะไม่เชื่อถือในช่วง สิบเจ็ด พฤษภาถึง สิบสาม มิถุนายน นี่ กากบาทไว้นะคะ ขีดเส้นใต้ไว้นะ สิบเจ็ด พฤษภาถึง สิบสาม มิถุนา ดาวคำพูด ดาวคำมั่นสัญญาอะไรของเราอ่อนแรง ก็พูดอะไรก็ให้ระวัง พูดอะไรให้มีหลักฐาน อย่าพูดลอยๆ ถ้าเขากล่าวหาเราใส่ร้ายเรา เราเอาเอกสารหลักฐานไปยืนยันได้ อันนี้ก็จะปลอดภัย ทีนี้มาที่ดาวพระฤหัสเข้าภพสุภะ เป็นดาวที่ให้คุณ ให้ความรุ่งเรือง แต่คุณยังเหนื่อยอยู่ จนกระทั่งถึงวันที่สองตุลาคม พระฤหัสจะย้ายเข้าภพกัมมะ ความสำเร็จจะปรากฏผล พระฤหัสในภพกัมมะในวันที่สองตุลาถึงยี่สิบสองธันวาจะได้มหาอุด คุณจะได้เงินจากการวางแผนระยะยาว ผู้ใหญ่เห็นความสำคัญของคุณชื่นชมยินดี นะ สัมพันธ์สหพระสุภะมีความโชคดีในการเดินทางเป็นสิริมงคล ชีวิตการศึกษาก้าวหน้านะคะ เสาที่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิต ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณจะดีขึ้นเพราะมีองศาดีส่งกันกับ พระรหัสมีเกียรติมีชื่อเสียงโด่งดัง พระรหัสเป็นตีโกณกับลัคนาส่งผลดีกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นพระรหัส ที่อยู่ในพิจิกในภพกดุมภะก็กลายเป็นเสียหายไปนะคะ วันที่ สิบสาม กรกฎาคมดาวเสาร์เข้าภพอริถอยหลัง ระวังเรื่องปัญหาครอบครัวการเงินที่เมื่อกี้ พูดถึงคุณสมบัติของดาวเสาร์ไปแล้วนะ แต่ว่ามันมันต้องมาโยงกับดาวพฤหัสด้วยไง นะสองกรกฎาคมถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมระวังเรื่องสุขภาพ นะดาวศุกร์มาทับดาวมฤตยูในภพมรณะ ต้องระวังโรคเก่า ถามหานะคะ เสาร์ ตรงนี้ทั้งให้คุณและให้โทษ ขึ้นก็อยู่กับว่าเวลาองศาเขาดีกับพฤหัสไหมยังไง ดาวพุธย้ายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาเข้ามรณะเนี่ยให้โยงกับระวังคำพูดที่เมื่อกี้พูดกับดาวถึงถึงช่วงติดดาวเสาร์ มันยาวไปถึงสิบเจ็ดพฤษภาถึงสิบสามมิถุนาแต่ว่าสำคัญที่สุดคือคือ ในช่วงอาทิตย์แรกเจ็ดวันแรก ดาวมันแข็งแรงนะคะ ดังนั้นดาวชาวราศีตุล ทิ้งความเครียดออกไปนะขจัดความกังวลวุ่นวายออกไปเพราะว่า ปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วเยอะ ช่วง ช่วงที่พฤหัสย้ายช่วงแรกเนี้ยนะ เข้าสุภะ เข้าสุภะเนี่ยตรงเนี้ยดีไหมก็ดี นะ พอมากัมมะยิ่งดีใหญ่เพราะกัมมะมันเป็นอุดไงมันมีคุณต้องเป็นอุดเพราะว่าตอนเป็นสุภะมันเป็นเป็นปรเกษตรด้วยแต่ก็เป็นอุจจาพิอุจจาวิราชด้วย ดังนั้นเนี่ยถามว่าเป็นห่วงตุลไหมไม่ห่วงเลย ดีมากกว่าเสียนะคะขอให้ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยเพราะว่าเสาราหูเนี่ยถือเป็นกรรมเก่านะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะคะขอให้ชาวราศีตุลฝ่าฟันวิกฤตของดาวตรีเทพทั้งสามนี้ไปให้ได้ สวัสดีค่ะกดกระดิ่งให้ด้วยนะโชคดีแล้ว